Hi guys Hello วันนี้เราจะทำ Momo กันนะคะ Momo มันเป็น เอ่อ เขาเรียกว่าอะไรอะ dumpling อะมันเป็นเหมือนเกี๊ยวซ่าของเนปาลนะนะคะ อันนี้เรามาเริ่มที่ทำซอสกันก่อนเลย มันเป็นซอส chutney นะคะ ไปได้สูตรมาจากเพจแม่บ้านอินเดียนะคะ ก็จะเป็น มะเขือเทศนะคะ garlic แล้วก็พริกนะคะ เอาไปต้มเนาะ แล้วก็ลอกออกมานะคะ ลอก เปลือก มะเขือเทศเสร็จก็เอามาปั่นๆนะคะ ปรุงรสด้วย เกลือนิดหน่อยนะคะ ก็จะได้ซอส chutney แล้วนะคะ ต่อมาเราจะมาทำไส้ Momo กันนะคะ ก็ onion นะคะ แล้วก็ ginger นะคะ แล้วก็ ใส่ไก่สับนะคะ ไก่สับ แล้วก็ ใส่ อันนี้เราใส่เห็ดหอมเข้าไปด้วยนะคะ แล้วก็ต้นหอมผักชีนะคะ ซอย เสร็จแล้วก็ใส่ไข่ลงไปเลยจ้า ปรุงรสด้วย น้ำมันหอยนิดหน่อยนะคะ แล้วก็มาห่อกันเลยค่ะ อันนี้เราซื้อแป้ง สำเร็จนะคะ แป้ง จากแมคโครเนาะ แล้วก็เอามาคลึงๆแบบนี้นะคะ วิธีการห่อมันมีหลายวิธีมาก ห่อแบบเกี๊ยวซ่าก็ได้นะคะ อันนี้ก็เป็น วิธีที่ห่อที่ง่ายที่สุดที่เราทำ คือห่อแบบ จับจีบ จับจีบรอบอันนะคะ นี่เป็นแบบนี้นะคะ โอเค เสร็จแล้วนะคะ Momo ของเรา แล้วก็เอาไปทอดนะคะ เราจะทอดแบบเกี๊ยวซ่า ก็คือใส่น้ำมันนิดหน่อย พอมันเริ่ม เอ่อกรอบนะคะ เราก็จะใส่น้ำลงไปนะคะ มันก็จะคล้ายๆ เอ่อ steam Momo นะคะ มันจะคล้ายๆการนึ่งเนาะ นี่ครับ อุ๊ย น้ำลายไหลเลยอะ อันนี้ก็เป็นแบบ deep fry นะคะ เป็นแบบทอดด้วยน้ำมันเยอะๆนะ จิ้มกับ chutney นะคะ แล้วก็มายองเนส Bon appétit ค่ะ ได้เวลากินแล้ว กินจนหายอยากไปเลยนะคะ เพราะว่าเข้ากรุงเทพไปกินอาหารอินเดียไม่ได้นะคะ ก็เลยทำกินเองซะเลย ฟินมาก ก็ thank you for watching นะคะ